เอ้ยทำไมภาพมันกากๆใช่วะ หนึ่งนะ มันปรับภาพให้กูเองนะวะ ก็ไม่ใช่นะ ไปเถอะฟาร์มเถอะเฮีย ก็เราก็อยู่แบบเอา คุณไม่มีไอเทมทำงานไอ้เหี้ย มาทำงานอยู่ไหนวะไอ้สัส เฮียละ เฮ้อไอ้เหี้ย มาทำงานอยู่ไหนอะ บัตรฟาร์ม กองชีพไอ้สัสเอ้ย ไม่มีไอเทมทำงานเอ้า อ๋อบัตรทำงานคูณสอง เอ่อ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้า มีไอเทมทำงานพ่อมึงไงควาย หนึ่งนะ ทำไมกูไม่มีวะ เออ แล้วกูว่าจนชิบหายเลย หนึ่งนะ เหี้ยไม่มีฮวยเลย เออ เดี๋ยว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  ไม่มีไอเทมทำงานนั้นหรอ กูไม่มีได้ไงวะ เมื่อกี้กูยังเห็นอะไรอะไรทำงานทำงานอยู่เลย อันนี้ใช่ปะ อ่าบัตรทำงานอยู่ไหนวะอีสัสเวน แดกเนื้อย่างแม่งเลย งำโอ้โหไอสัตว์เนื้อย่างพ่อของเป็นงี้เหรอ <laughs> ไอ้เหี้ย เนื้อย่างส้นตีนเหี้ยอะไรอยู่กูฟาร์มไม่ได้ กูจะมาทำอะไรเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะกูจะมาฟาร์มไหมก็ไม่ได้ฟาร์มไอ้เหี้ย โอ้เป็นยาอ่อนจริงๆจบแล้วชีวิตฉัน จะมาฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มโอ้ อะไรวะ แป๊บนึงนะ ไอ้เหี้ยกูจะฟาร์มกูไม่ได้ฟาร์ม เป็นไรวะ เอองั้นพอแค่นี้แหละไอ้เหี้ยลงไปงี้แหละกูแม่งไม่มีอะไรทำไปละ ไอ้สัส